คืนสิ้นปี หญิงชราคนหนึ่งเก็บเด็กชายฝาแฝดจากกองขยะโดยไม่รู้ที่มา เธอเลี้ยงดูพวกเขาด้วยความรักตลอด 15 ปี แต่คืนหนึ่ง มีชายแปลกหน้ามาเคาะประตู พร้อมคำพูดที่ทำให้โลกทั้งใบของเธอพังทลาย เด็กสองคนนั้น ไม่ใช่มนุษย์ เกิดอะไรขึ้นกับฝาแฝดคู่นี้กันแน่ และความลับที่ถูกปิดบังมาตลอด 15 ปี คืออะไรกันแน่ คืนสิ้นปีนั้น ลมหนาวพัดแรงจนใบไม้ปลิวเกลื่อนถนนในหมู่บ้านเงียบสงัด เสียงพลุจากตัวเมืองดังแว่วมาเบาๆ แสงไฟระยิบระยับสะท้อนบนผิวขวดแตกที่กองอยู่ในกองขยะข้างถนน เฮ้ย ปีใหม่ก็ยังต้องเก็บขยะอีก คุณยายคำพูดกับตัวเองพลางยกกระสอบใบใหญ่พาดบ่า เธอเดินไปเรื่อยๆตามแสงไฟจากเสาไฟริมถนน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและหนาวเย็นที่แทรกเข้ามาในกระดูก ทันใดนั้น เสียงร้องเบาๆคล้ายลูกแมวดังขึ้นจากกองขยะข้างทาง คุณยายชะงัก เธอก้าวเข้าไปช้าๆกวาดเศษขยะออกจากถุงเก่าๆ ในนั้น มีเด็กทารกตัวเล็กสองคนห่อด้วยผ้าขี้ริ้วเปียกน้ำ ผิวซีดเย็นจนคุณยายต้องรีบอุ้มเข้ามาแนบอก ตายแล้วลูกเอ้ยใครกันที่ทำแบบนี้ เสียงของเธอสั่นเครือด้วยความตกใจและเวทนา ไฟถนนกระพริบดับเป็นจังหวะ แสงสลัวส่องให้เห็นน้ำตาคุณยายไหลอาบแก้ม คืนนั้นเธออุ้มเด็กทั้งสองกลับบ้านไม้เก่าๆของเธอ เตาไฟเก่าถูกจุดขึ้นอีกครั้งหลังจากดับไปหลายปี เด็กทั้งสองนอนในผ้าห่มที่คุณยายเก็บไว้นาน เสียงหัวใจเต้นของพวกเขาเบาแต่มั่นคง เวลาผ่านไป 15 ปี บ้านไม้หลังเดิมกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กชายฝาแฝด ยายครับพรุ่งนี้ผมจะไปเรียนในเมืองนะ เด็กคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยรอยยิ้ม อีกคนเสริมว่าผมจะหางานพิเศษทำด้วยจะได้ซื้อนมกับยารักษายาย คุณยายคำพยักหน้า ในแววตาเธอเต็มไปด้วยความภูมิใจและซ่อนความปวดร้าวไว้ลึกๆ แต่ในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ฝนตกหนักและลมแรงพัดผ่านหลังคาไม้ เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง คุณยายเดินไปเปิดประตูอย่างระมัดระวัง หน้าประตูมีชายในชุดสูทดำยืนอยู่พร้อมรอยยิ้มเย็นชา คุณยายจำเด็กสองคนนั้นได้ไหมครับ น้ำเสียงของชายคนนั้นเรียบแต่แฝงความน่ากลัว คุณยายรู้สึกหัวใจหล่นวูบ ลมหายใจติดขัดมือสั่นจนต้องจับขอบประตูไว้แน่น พวกเขาเป็นลูกของใครกันแน่ครับ ชายคนนั้นถามพลางเปิดกระเป๋าเอกสารที่มีรูปภาพขาวดำเก่าๆวางอยู่ในนั้น ภาพในกระดาษทำให้คุณยายหน้าซีด เลือดในกายเหมือนหยุดไหลทันที เพราะในรูปนั้น คือชายหญิงที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังตรงข้ามเมื่อ 15 ปีก่อน และทั้งคู่เสียชีวิตในคืนเดียวกับที่คุณยายเก็บเด็กทั้งสองคนนั้นจากกองขยะ คุณยายคำยืนตัวแข็งอยู่หน้าประตู เสียงฟ้าร้องดังสนั่นเหนือศีรษะ สายฟ้าฉายแสงวาบลงมาที่หน้าบ้าน เผยให้เห็นสีหน้าของชายในชุดดำชัดเจน แววตาของเขาไม่ใช่คนธรรมดา มันนิ่งเย็นชาและเหมือนซ่อนบางสิ่งไว้ข้างใน คุณยายรู้ไหมครับ เขาพูดเสียงเรียบ เด็กสองคนนั้นไม่ใช่เด็กที่ถูกทิ้งเฉยๆ หัวใจของคุณยายเต้นแรงจนแทบทะลุอก หมายความว่าอย่างไร เธอถามเสียงสั่น ชายคนนั้นค่อยๆก้มลงเปิดเอกสารอีกชุด รูปถ่ายอีกใบหล่นลงบนพื้นไม้ เป็นภาพทานกาแฝดนอนอยู่ในห้องทดลองที่เต็มไปด้วยเครื่องมือแปลกตา คุณยายก้มมองรูปด้วยมือสั่น นี่มัน เด็กพวกนั้นจริงๆหรือ ชายในชุดดำพยักหน้า ใช่ครับเด็กทั้งสองเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทดลองลับในสถาบันแห่งหนึ่ง เขาหยุดพูดชั่วครู่ก่อนเงยหน้าขึ้นมามองตรง คืนสิ้นปีเมื่อ 15 ปีก่อนมีคนลักพาเด็กทั้งหมดออกมา และมีเพียงสองคนที่รอดชีวิต สายลมพัดแรงขึ้นจนเปลวไฟในตะเกียงสั่นไหว เงาของคุณยายกับชายคนนั้นไหวระริกไปตามผนัง ฉันไม่รู้เลย เสียงคุณยายสั่นเธอถอยหลังหนึ่งก้าว ฉันแค่เห็นเด็กนอนอยู่ในกองขยะฉันก็เลยเก็บมาเลี้ยง ฉันไม่ได้ทำร้ายใครเลย ชายคนนั้นยกมือขึ้น ผมไม่ได้มาทำร้ายครับ แต่ผมมาเพื่อเตือน เตือน คุณยายทวนคำอย่างไม่เข้าใจ คุณยาย เด็กพวกนั้นกำลังจะเปลี่ยนไป น้ำเสียงของเขาแผ่วเบาแต่ทิ่มแทงหัวใจ เปลี่ยนไป หมายความว่ายังไง ชายในชุดดำเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดต่ออย่างช้าๆ พวกเขาไม่ได้เหมือนเด็กคนอื่นครับ พวกเขามีบางอย่างอยู่ในตัว สิ่งที่สถาบันนั้นพยายามจะสร้าง เสียงฝนเริ่มตกแรงขึ้น เม็ดฝนกระทบหลังคาไม้จนดังระงม คุณยายคำรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่าง ภาพตอนที่เด็กฝาแฝดทั้งสองล้มป่วยอย่างไม่มีสาเหตุเมื่อไม่กี่เดือนก่อนผุดขึ้นมาในหัว พวกเขามีไข้สูงบ่อยๆ ใช่ไหมครับ ชายคนนั้นถามเหมือนรู้ทุกอย่าง คุณยายพยักหน้า ใช่ แล้วบางคืนฉันได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนพวกเขาพูดภาษาที่ฉันไม่เข้าใจ ชายในชุดดำหลับตาแน่น ผมกลัวว่าวันนั้น มันอาจจะมาถึงแล้วครับ ทันใดนั้นเสียงประตูหลังบ้านเปิดออก ลมแรงพัดเข้ามาจนไฟในตะเกียงดับวูบ เสียงฝีเท้าสองคู่ดังขึ้นจากในบ้าน เด็กชายฝาแฝดเดินออกมาช้าๆ ผมของพวกเขาเปียกน้ำ ดวงตาเป็นประกายแปลกๆ ราวกับสะท้อนแสงจากฟ้า ยายครับ เสียงของหนึ่งในนั้นดังต่ำผิดปกติ ใครมาหาเรากลางดึกเหรอครับ คุณยายคำหันมามองพวกเขา หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบสุด คือแสงบางอย่างที่ส่องวาบออกจากฝ่ามือของเด็กทั้งสอง ชายในชุดดำรีบถอยหลัง อย่าให้พวกเขาแตะต้องใครเด็ดขาด เสียงของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจริงๆ คุณยายสับสน ทำไมล่ะ พวกเขาคือหลานของฉัน ชายคนนั้นตะโกนขึ้น ไม่ครับ พวกเขาไม่ใช่คน เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นพร้อมแสงสว่างจ้า ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีขาว ในชั่วขณะนั้น คุณยายได้ยินเสียงของเด็กทั้งสองพูดพร้อมกันเบาๆ ขอบคุณที่เลี้ยงพวกเรา ยาย ก่อนที่ร่างของพวกเขาจะสั่นไหวและอากาศรอบตัวจะบิดเบี้ยวอย่างน่ากลัว อากาศรอบตัวสั่นสะเทือนเหมือนพื้นดินกำลังหายใจ เสียงลมหมุนวนกลายเป็นเสียงครืนต่ำในอก คุณยายคำพยายามเอื้อมมือไปหาเด็กฝาแฝดแต่แรงลมหวนกลับผลักเธอให้ถอยหลัง ผ้าม่านปลิวกระชากจนขาด ตะปูหลุดออกจากขอบหน้าต่างราวกับมีแรงบางอย่างดึงจากข้างใน ร่างของเด็กทั้งสองลอยขึ้นช้าๆ ดวงตาเปล่งแสงสีเงินเย็นเยียบ รอยยิ้มของพวกเขาไม่ใช่รอยยิ้มของเด็กๆที่คุณยายเคยรู้จักอีกต่อไป หยุดนะลูก ลงมาเถอะยายกลัวแล้ว เสียงของคุณยายสั่นเครือน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เด็กทั้งสองกลับพูดพร้อมกัน เสียงของพวกเขาไม่สอดคล้องกับการขยับปากเหมือนเสียงนั้นมาจากที่อื่น ยาย อย่ากลัวเลยเราไม่เจ็บไม่หนาวไม่หิวอีกต่อไป ชายในชุดดำยกมือขึ้นเปิดอุปกรณ์บางอย่างจากกระเป๋า แสงสีแดงสว่างวาบออกมาพร้อมเสียงสัญญาณดังที เขาพูดเสียงเร่งร้อน มันเริ่มแล้ว เซลล์กำลังตื่นพวกเขากำลังจะเชื่อมต่อเข้ากับระบบ ระบบอะไร คุณยายตะโกนถามทั้งที่แทบยืนไม่ไหว ระบบทดลองการเชื่อมต่อจิตกับเครือข่ายของมนุษย์ พวกเขาเป็นต้นแบบสุดท้ายของโครงการนั้น เสียงของชายคนนั้นแผดดังท่ามกลางเสียงลม ร่างของเด็กฝาแฝดเริ่มสั่น เส้นเลือดสีดำปรากฏขึ้นตามลำคอและแขน แต่แทนที่เลือดจะไหลออกมันกลับเปล่งแสงเหมือนของเหลวโลหะ คุณยายร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่ พวกเขาคือเด็กดีของฉัน ฉันเลี้ยงพวกเขาด้วยมือของฉันเอง ชายในชุดดำตะโกนกลับ คุณยาย คุณไม่เข้าใจ สิ่งที่คุณเลี้ยงมาตลอด 15 ปีมันไม่ใช่มนุษย์เต็มตัว ในจังหวะนั้นเด็กคนหนึ่งหันมาช้าๆ ดวงตาสีเงินกลายเป็นสีดำสนิท ยายเลี้ยงเรา เพราะยายมีหัวใจ แต่โลกนี้ไม่ต้องการหัวใจอีกแล้ว เสียงของเขาเย็นเยียบจนน่าขนลุก ทุกอย่างในบ้านเริ่มสั่น แก้วแตกเองบนโต๊ะ เครื่องใช้ไฟฟ้ากระพริบวูบวาบแม้จะไม่มีไฟฟ้าเข้ามาหลายปี ชายในชุดดำรีบคว้าอุปกรณ์อีกชิ้นออกมา เขาพยายามเปิดฝาเหล็กแต่ก่อนจะทันได้กดปุ่ม แรงบางอย่างผลักเขาล้มกระแทกกำแพง เสียงกระดูกแตกดังกรอบแกรบ เลือดสีแดงเข้มไหลจากมุมปากของเขา แต่เขายังพยายามพูด อย่าให้พวกเขาออกไปข้างนอก ถ้าออกไป ทั้งเมืองจะไม่เหลือ คุณยายคำมองเด็กทั้งสองที่ตอนนี้ยืนอยู่ท่ามกลางแสงหม่นสีเทา ร่างพวกเขาเริ่มกลืนเข้ากับอากาศเหมือนละอองฝุ่นและควันกำลังรวมตัวเป็นรูปทรงใหม่ ยายรักพวกเจ้ามากนะลูก เธอกระซิบทั้งน้ำตามือยื่นออกไปตรงหน้า เด็กทั้งสองหันมามองเธออีกครั้ง รอยยิ้มเศร้าๆปรากฏบนใบหน้า เรารู้ ยาย เสียงนั้นสะท้อนเหมือนเสียงจากในฝัน จากนั้นแสงสีเงินพลันแผ่กระจายทั่วบ้าน หน้าต่างแตกทุกบาน เสียงระเบิดดังกึกก้องในความมืด หลังจากนั้นทุกอย่างเงียบ ฝนยังคงตกพรำ ไฟถนนกลับมาส่องอีกครั้ง แต่บ้านไม้ของคุณยายคำเหลือเพียงเถ้าดำและกลิ่นไม่จางๆ เจ้าหน้าที่พบชายในชุดดำหมดสติอยู่หน้าบ้าน ในมือของเขายังจับกระเป๋าเอกสารไว้แน่น ในกระเป๋านั้นมีรูปเด็กชายฝาแฝดอีกใบ แต่ในรูปนั้น เด็กทั้งสองไม่มีหน้า และด้านหลังภาพมีกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า คืนสิ้นปีจะเวียนกลับมาอีกครั้ง หมอกยามเช้าคลุ้มไปทั่วบริเวณซากบ้านไม้ เถ้าดำกระจายเต็มพื้นดิน กลิ่นไหม้ผสมกับกลิ่นฝนทำให้บรรยากาศหนาวเย็นและหดหู่ ชาวบ้านมามุงดูด้วยความตกใจ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนที่ผ่านมา มีเพียงเสียงระเบิดที่ดังสนั่นและแสงสว่างที่เห็นได้จากครึ่งหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบร่องรอยเพียงเล็กน้อย ไม่พบร่างของคุณยายคำ ไม่พบร่างของเด็กฝาแฝด มีเพียงรอยเท้าสองคู่ที่ไม่เป็นรอยดำลากออกไปทางป่าหลังบ้าน ชายในชุดดำฟื้นขึ้นในโรงพยาบาลหลังจากหมดสติไป2 วัน เขาพยายามลุกขึ้นทันทีที่ลืมตา แต่พยาบาลต้องรีบเข้ามาประคองไว้ คุณหมอห้ามลุกนะคะ คุณบาดเจ็บสาหัสมาก เขาไม่ฟัง สายตาเขามองผ่านหน้าต่างไปยังหมอกสีเทานอกตึก พวกเขายังอยู่ เขาพูดเบาๆเหมือนกับพูดกับตัวเอง ในวันเดียวกันนั้น เด็กหญิงคนหนึ่งจากหมู่บ้านใกล้เคียงเดินเข้ามาในโรงพัก ในมือของเธอถือสร้อยเส้นเล็กๆที่มีจี้โลหะรูปหยดน้ำ หนูเจอที่ป่าหลังบ้านยายคำนะคะเธอกล่าว มันส่องแสงได้ตอนกลางคืนเหมือนมีคนอยู่ในนั้น ตำรวจรับของไว้ด้วยสีหน้างงงวย แต่ในคืนนั้นเองขณะที่ของกลางถูกเก็บไว้ในตู้หลักฐาน กล้องวงจรปิดในโรงพักจับภาพได้ชัดเจน จี้โลหะนั้นเริ่มเรืองแสง จากนั้นเงาร่างของเด็กชายสองคนก็ปรากฏในแสงนั้นเพียงชั่ววินาที ก่อนทุกอย่างจะดับลงพร้อมเสียงไฟฟ้าขัดข้องทั่วอาคาร เช้าวันต่อมา ชายในชุดดำได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล เขาเดินตรงไปที่จุดเกิดเหตุเก่า ซากบ้านยังคงเย็นเฉียบเหมือนเพิ่งไม่เมื่อวาน เขาคุกเข่าลงบนพื้น ค่อยๆเอามือแตะที่ดินสีดำที่เต็มไปด้วยขี้เถ้า แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความกลัว ยายคำ ผมเตือนคุณไม่ทัน เขาพึมพำเสียงเบา ลมเย็นพัดผ่าน เสียงเหมือนเด็กหัวเราะเบาๆดังมาจากในป่า เขาชะงักหันไปมอง ต้นไม้ทุกต้นไหวเบาๆทั้งที่ลมไม่ได้แรงขนาดนั้น เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นจากความมืดในแนวต้นไม้ ชายคนนั้นล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อสูทหายใจลึก ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นเขาพูดเสียงนิ่ง พวกเขาอยากให้ฉันทำอะไร เสียงเด็กตอบกลับมาชัดเจน เสียงนั้นเป็นเสียงคู่กัน เรากลับมาแล้ว แต่ยายไม่อยู่แล้ว ชายคนนั้นชะงัก เขาเริ่มเห็นร่างเงาจางๆของเด็กฝาแฝดโผล่ออกมาจากเงาไม้ แต่ครั้งนี้พวกเขาโตขึ้นมากกว่าครั้งสุดท้ายที่เขาเห็น และแสงในดวงตาทั้งคู่ไม่ใช่สีเงินอีกต่อไป แต่เป็นสีทองสว่าง คล้ายกับเปลวไฟ พวกเรามาเพื่อจบสิ่งที่เริ่มไว้ เด็กคนพี่พูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ยายบอกว่า ทุกชีวิตที่ถูกสร้างต้องได้รับการปลดปล่อย เด็กคนน้องพูดต่อ ชายในชุดดำส่ายหัว ไม่ พวกเธอไม่เข้าใจนั่นไม่ใช่การปลดปล่อยมันคือการทำลาย เด็กทั้งสองยกมือขึ้นพร้อมกัน ฝ่ามือของพวกเขาส่องแสงจ้า พื้นดินเริ่มแตกเป็นรอยร้าว เสียงดังครืดดดดังจากใต้ดินเหมือนมีบางสิ่งขยับตัว เขาตะโกนสุดเสียง พยายของพวกเธอไม่อยากให้เป็นแบบนี้ ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามสายลม เป็นเสียงของคุณยายคำ อบอุ่นและแผ่วเบา หลานเต๋ย หยุดเถอะลูกยายอยู่ตรงนี้ แสงสีทองรอบตัวเด็กทั้งสองเริ่มสั่น สีหน้าพวกเขาเปลี่ยนจากความเย็นชาเป็นความสับสน ยาย จริงเหรอหมอกในอากาศเริ่มรวมตัวเป็นรูปร่างของหญิงชรา ใบหน้าของคุณยายคำปรากฏขึ้นช้าๆ รอยยิ้มอ่อนโยนที่พวกเขาจำได้ไม่เคยลืม ยายอยู่กับพวกเต้ามาตลอด เสียงนั้นอบอุ่นจนหยาดน้ำตาไหลออกจากตาเด็กทั้งคู่ ชายในชุดดำมองภาพนั้นนิ่ง มือที่ถืออุปกรณ์เริ่มสั่น เขารู้ดี มันคือช่วงเวลาสุดท้าย คุณยายคำยื่นมือออก ลูกจงกลับไปยังที่ที่ควรอยู่เถิดไม่ต้องทรมานอีกแล้ว เด็กทั้งสองพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ยาย เรารักยาย แสงทองเริ่มแตกออกเป็นละอองละเอียด ค่อยๆลอยขึ้นฟ้าเหมือนฝุ่นดาว ลมสงบลงเสียงทุกอย่างเงียบสนิท เมื่อทุกอย่างหายไป ชายในชุดดำคุกเข่าลง ในมือของเขามีเพียงผ้าห่มเก่าของเด็กสองคนนั้น กลิ่นควันยังติดอยู่ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ที่ตอนนี้มีเพียงแสงแรกของวันใหม่ ดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือป่าอย่างเงียบงาม แต่ก่อนที่เขาจะลุกขึ้น สายตาเขาเหลือบเห็นบางอย่างบนพื้น รอยเท้าเล็กๆสองคู่ ใหม่เอี่ยมเหมือนเพิ่งเหยียบลงไปเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมา และจากในลมเช้าวันนั้น เสียงหัวเราะของเด็กชายสองคน ดังแว่วมาอีกครั้ง เบาแต่ชัดเจนจนขนลุกทั่วร่าง แสงแดดยามเช้าสาดผ่านยอดไม้ อุ่นและนุ่มนวลกว่าที่ผ่านมา ไอหมอกค่อยๆจางไปเผยให้เห็นซากบ้านที่เงียบสงบ ไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงร้องไม่มีความกลัวหลงเหลือ ชายในชุดดำยืนอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง สายตาเขามองไปยังท้องฟ้าที่ค่อยๆกลายเป็นสีทอง เขาหยิบผ้าห่มเก่าที่ไม่เกรียมขึ้นมาแนบอก ในหัวเขายังได้ยินเสียงของคุณยายคำแผ่วเบา ขอบใจนะ ที่เธอช่วยดูแลหลานของยายจนถึงที่สุด เขาหลับตาน้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนผืนผ้า เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกถึงความสงบ แสงแดดส่องกระทบเศษผงในอากาศ ละอองแสงระยิบระยับคล้ายเศษวิญญาณของเด็กทั้งสอง ลอยสูงขึ้นไปจนกลายเป็นจุดเล็กๆบนท้องฟ้า เขาเงยหน้ามองจนสุดสายตา ยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า หลับให้สบายเถอะเด็กน้อยของยาย จากนั้นเขาหันหลังเดินช้าๆไปตามถนนดิน รองเท้าเปียกฝนแต่ก้าวเท้ามั่นคง ท้องฟ้าเริ่มเปิด เสียงนกตัวแรกของเช้าวันใหม่ขานรับเบาๆ และในสายลมที่พัดผ่าน ยังคงมีเสียงกระซิบของเด็กสองคนนั้นดังแผ่วอยู่ไกลๆ ยายครับ ปีใหม่นี้เราจะเฝ้าดูอยู่บนฟ้า ชายในชุดดำหยุดเดินเพียงครู่ มองย้อนกลับไปยังบ้านเก่าที่เหลือเพียงเถ้าถ่าน แล้วพึมพำกับตัวเองเบาๆ บางครั้ง ความรักของคนคนเดียว ก็สามารถปลดปล่อยสิ่งที่มนุษย์ทั้งโลกไม่เข้าใจได้ เขาเดินหายไปท่ามกลางแสงแดดอ่อน ปล่อยให้เรื่องราวของคุณยายคำและเด็กฝาแฝดจากกองขยะ กลายเป็นเพียงตำนานอีกบทหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆริมป่า แต่ในคืนสิ้นปีของทุกปี คนเฒ่าคนแก่ยังคงพูดกันเสมอว่า หากมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามเที่ยงคืน จะเห็นดาวสองดวงอยู่เคียงกันเสมอ ส่องแสงอุ่นนวลเหมือนรอยยิ้มของยายคำ ที่ยังคอยปกป้องหลานทั้งสองอยู่บนฟ้า